จากนี้ฉันจะไม่รอ
เมื่อไรจะได้เล่นแรงกูอยากรู้ว่าพวกเราจะสามารถไปถึงได้ขนาดไหน
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงแมวเหรอได้ยินมะ
เออ
หึ
ก็สเปรย์นั่นไงสเปรย์แมวอ่ะ
ไหนอะ
นั่นน่ะหน้าแมวไอ้
อ๋อ
แมว ไม่ซื้อมาก่อนไอ้
ไม่มีตังค์
เติมได้สามร้อยแพทเทนแล้วน่ะ
อยากได้ skin ปืนมากกว่าเด็
ไอ้ควายมันพูดซะแบบมันแพงไงเฮียแต่ตอนที่มึงเติมเซเลบเติมเป็นสามพัน
เอ๊ะ อย่าอย่าพูดถึงเกมนั้นดีกว่าอย่าพูดถึงเกมนั้นดีกว่า
ทำไมทำไม
บิงครับ
We not talk about that นะ
ทำไมอ่ะ
กูไม่อยากพูดอ่ะกูอยากลืม
จากนี
อะไรอ่ะรู้สึกเสียดายอ่ะไอ้เหี้ย
้
เออรู้สึกเสียดายเหี้ยไปตีกะหรี่เดี๋ยว
เฮ้ย มีตัวมีตัวแฝงหลังนะมีตัวแฝงหลัง
ตังค์มาจากนี่เลยน้อง
วันแฝงวันแฝง
<laughs>
เฮ้ยบนหัว
สวย เฮ้ยหลัง Gekko Gekko
Who?
โอเคสวยเฮ้ยไอ้เหี้ย Chamber Chamber
ข้างบนหัวมี
กูสกัดไล่ไปแล้ว
โอ้เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคน มา
One flank Omen one flank Omen beware beware
Enemy spotted A.
เฮ้ยอืม
ไอ้เชี่ยเขาบดแม่งที่เสือกยิงเขาบนดิ ไซเฟอร์อะ
ตายละ
เฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
หลังซ้ายหลังซ้ายอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ สว่าอยู่ด้านซ้าย
ไปได้
อืม ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
ปืนอยู่ไหนอ่ะไม่มีปืนเลยเนี่ย โอ้
โอ้ยอ้าว
อ๋อ
อ้าวอ้าว
อุ้ยเหี้ย
สวยก่อน
เฮ้ยปืนเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเกมนี้ถ้ามันมีแพ็คเพลงแบบเคาน์เตอร์นี่เจ๋งเลยเหี้ยเวลาชนะ
C มี Harbor
มีหาดเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
ครับ เออครับ
นี่อะไรวะเห็นเหี้ยมัน ไปเหรอ
Harbor C Harbor C อ้าว มันเข้า C site กันเหรอเนี่ย
กูไป duel อะ ไปเลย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  ลองลองลอง
เฮ้ยไม่เป็นลงไม่ลงไม่ลงซ้ายซ้ายโอเค
ขวามาเฮีย
หลัง เออ
Reloading. Placing swarm grenade.
เออกูไปเล่นนอกไซด์ดีกว่าน้องชาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮีย เก้าหกเก้าหกจะตายละ
เออ
แกโคอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมันกู้แล้วมันกู้แล้ว
Deleted.
You're the last one.
ไอ้เหี้ย
Complete the mission.
แม่งพ่อมึงเถอะสัส
One enemy remaining.
ชาร์จปืน
สวย
อุ้ยโดนด้วยวะเหี้ยเดี๋ยวว่าเลือดเหลือหนึ่งด้วยนะไอ้ห่า
ใช่มันจะตายแล้วไงเพราะว่าตอนกูยิงกูยิงลูกซองอัดตัวไปเลยอะคิวจอยแบบโบรป่ะกูเคยดูนะเว้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้กอยไอ้กอยมึงดูโซชื่อโซว่าของข้าวดิเคนดิทามาสไอ้เหี้ย
<laughs>
ไหนวะไอ้เหี้ยเออวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เคนดิลามาเคนดิทามา
One enemy remaining.
โอเค ไซเฟอร์อยู่ site เฮ้ยไอ้เหี้ย site B ละ
I know exactly where you are.
เห็นไหมเอ๊ะ เออ อยู่อยู่ตรงเนี้ยล่าสุด
ไม่ทันหรอกเหี้ยวางระเบิดไว้อยู่อะ
อืมไม่ทัน เออก่อนดักรอเลยก็ได้
ถ้ามันฉลาดมันก็ยิงไงฮะ อยู่ล่าสุดตรงเนี้ย
เออน่าเข้ามาทางไผ่
ไม่น่าทัน สวยเรียบร้อย มีภาคเหี้ยมั่งอะ
มึงดูแล้วเหรอภาคสองอะมันมีสองภาค
ไม่ดูหรอกเหี้ย เปล่าหรอกไปดู spoil มาโทษที
เดี๋ยวโคตรแย่เลย
ไปดูเรื่องนี้ดิที่กูส่งไปอะ จำชื่อไม่ได้แล้วเหี้ยหลอนจัดเลย เฮ้ยใครใครแดนหมอวะ แล้วมีคนไหมเนี่ย
วันแฟงวันแฟง
วันแฝงวันแฝงนะ
อยู่หลังกล้องเสร็จ อ๋อ
เออ
สวยไพ่
โอ้ยมึงดูมึงดูไซเฟอร์ตายดิ
ไอ้เหี้ย
เย้ย เห็นไหมไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ย
One enemy remaining.
โซว่า back site
ลองบุกนะไอ้เหี้ยคือ ชิวเลยเนาะ ไม่ระเบิดไข่หมดแล้วไอ้เหี้ย
เหมือน Cloverfield อะไรเงี้ย
ไม่อะ
วิ
กูมองที่สาม
อ๋อก็เป็นบุคคลปกติ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนกูไอ้สัตว์
แค่มันส่อง ไอ้ตรงนั้นมันคือหน้าประตูแค่นั้นเลย น่าดูนะที่ไปดูปะกูก็ลืมมาแล้วว่ามันคือเรื่องป่วยอะไร
อ๋อ
Placing sentry.
เฮ้ย เป็นแท็บ
Turret enemy spotted A. Reloading.
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์
I know exactly. Spike down A.
แต่หกเก้าแต่อยู่ด้านซ้ายฝั่ง เออตรงไอ้ไอ้กองมึงจะเจอฮาร์เบอร์ตรงนั้น
Got one.
เหี้ย
เอ้ยเอา
Last player standing.
ทีมอะมึงจะรู้สึกว่าเล่นไปเล่นมามึงเบื่อมึงจะใช้มีดโง่ปกติอะ
มาละ
มาอะไรไอ้เหี้ยซ้ายมือมึงโอเมน
ตาย
ที่นี่ไม่ใส่หูฟังมาก ซ้ายอ่ะ
โอ้โหมึงดูเขาเอ็มดิ
<laughs> เออเหี้ย ไม่ใช่ ว่าที่เรา
Spike down A.
I got the spike.
ที่ที่เราดูไอตอนที่กูดูมันก็เป็นหนังผีอะ
เออ The Pool ไอ้เหี้ย
ใช่แต่ว่ามันมีเพื่อนเยอะ อ้าวสวยฟัง
ก็ก็ดูกับกูไอ้เหี้ยน่ะ แต่สัก
หุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ประมาณกี่โมงดีวะ เที่ยงคืนดูไหม
อืม
เออมึงดูกันไปแล้วกันกูไม่ดูไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ย
Spike down A.
ทำไมธนากร กลัว
Last player standing.
ฮะไม่กู หนังหนังผีที่มึงดูมันไม่ค่อยน่ากลัวสำหรับกูอะส่วนตัวนะ
อ้าว
อ้าวเมื่อกี้แม่งบอกว่านางแม่งน่ากลัวสัส
ไอ้หน้าปกอะดิเหี้ยหน้าปกมันชอบหลอกอะ
เหี้ย
อ๋ออ๋อไอ้นี่คือ Evil Dead เหรอ
เออ Evil Dead Rise อะไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อเ
เฮ้ย
อ้าว
หี้ย
เอ้า เอ้ามันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไอ้เหี้ยโอเมน
Spike down C.
เอ้า
One enemy remaining.
อ้าว
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆคอมกูจอจอแม่งนี่เฉยเลยอ๋อเหี้ยจอแม่งเด้ง
ยังไม่ได้เก็บปืนเลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้หลังเข้าไอ้เหี้ยเฮ้ย fuck
Spike down mid.
ใครมันโยนสไปร์ให้กูวะ
I know exactly where you are.
ไอ้เหี้ย มันอยู่ในวินโดว์ล่าสุดมั้ง
Breaking them.
I got the spike.
ระวังกับดัก
Turrets destroyed.
ซีไซส์มา
Next.
ไม่เหี้ย
Placing
Stand aside.
อุ้ย
Last player standing. One enemy remaining.
เอ๊ะอยู่
เศษเศษตรงกูเศษตรงกู
อยู่ตรงเนี้ย
thirty seconds left.
X down. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Initiated.
แววไอ้เหี้ยคอนเสิร์ตคิวจอยไปไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไปเดินมา
เหี้ยเขาโคตรกล้าหาญเลยเหี้ย
เฮ้ย ลาก่อน อ้าว
Area's clear.
เอาถอยถอยละ
Placing sentry.
เหี้ย
หลัง
น่าจะมามาหลังอะ
เออมาหลัง
นี่
ขวาปะ
มาแล้วเออ
ไงอยู่ขวามือกูเลยอืม
มาละ
เหี้ย
เออไอ้สัตว์อะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย หิวจัดเลยเหี้ย
เขาเดินไถเลยเหี้ย
แขนจัดเลยเหี้ยเออ
ไอ้สัตว์เดินไปดูเอลิสเลย
เดินกราดกระสุนเลยเหี้ย
คือกล่าวว่าไอ้เหี้ยหัวไอ้ไผ่ของกูไอ้เหี้ย
Making cover. Break you down.
สะดุ้งหมดเลยเหี้ย
เอาเอาโอเมนบังกู
Oh yeah!
เปรตเฮ้ย ระวัง
Monster on the loose!
Alarm bot out.
ชิบหายกูแตก
Turret out.
เฮล
Help.
นัดฝากด้วย
I suggest you move!
วันแฟงวันแฟง เฮ้ยเอ้า
One enemy remaining.
เอ้าชื่อที่ใครเนี่ยเหี้ย
กู
ที่เศษลำพวยเลย หลังเข้าเหรอฮะ
Reloading.
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาบนอ่ะ
ข้างบนบนบนวิดีโอ
I would let you live,
เหี้ย
but that does not compute.
โอ้ยเหี้ยคนดำตาย
Race it to the spike site.
เชี่ย
เฮ้ยเหี้ยเอ้าไม่มีใครมากับกูเลยเหรอ กูถือสไปร์นะเพื่อน
โทษทีเพื่อน
โอ้กูไป
ไปซีไก่ไผ่
เดี๋ยวเองก็ได้วะเหี้ย
กลางมี เฮ้ย แม่งเลยสัตว์
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's
ก็บอกฮาร์เบอร์
Shutting them down. One suppressed.
กูรอเดี๋ยวเหี้ย
ไม่พอมาอยู่ในอันติแล้วเลือดเต็ม
เลี้ยวที่เขียนไข่มูโรกูโจ
Remaining.
โอ้ยเหี้ย
領域展開。無料空所。
ซ้ายขวา
โอ้
ซ้ายหรือขวาวะ
เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้ามึงอะเฮีย <laughs> อยู่ตรงข้างหน้ามึงอะเฮีย Evil Dead Rise มันได้ ไอ เอ็ม ดี บี ไปหกจุดห้าเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอีวิลแมนนะนะ
โคตรเยอะ Evil Dead Rise
Enemy spotted A.
เฮ้ยโลแล้วน่ะเฮียไอ
Reload.
ไอเฮียน่ะมันชื่อควยอะสาเกอะ
เตะ
เพจ
โอ้ยฮันมึงใจเย็น
Reloading. Placing sentry. I'll fight carrier here.
เฮ้ยไอ้
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ย
Spike down A.
I got. Oh, ah, turret down.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Last player standing. Switching sides.
เอ้ยยอมแพ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอ้าเออใครใครกดใครกดเฮีย อะไรอะสัตว์
Where are we going this time?
ไม่ไหวแล้วน้องๆเฮีย
มึงใช้หัวขี้หรือหัวควยเนี่ยไอ้เหี้ยเรามาได้ไกลขนาดนี้ละ
กดขี้หรือเปล่าออกดีกว่าอะไรอย่างงี้
ไอ้เหี้ย uncle you need to poop
เฮ้ย
ประตูประตูแก๊กโค
โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ได้เข้ามาแล้ว
โอ้ย
ดีเหรอโอ้เฮีย เชิดเชิด
Eyes down.
โอ้ยยัดแม่คุยเนี่ย
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
Spike planted.
ก็เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโดนซื้อของโคงไอ้เหี้ย
เอ้ยหงอคงเลย อืมนี่นะ
จริงมึงอยากอยากลองดูจูกูเหี้ย
ควายข้าจริงปะวะเฮีย ไปใหม่แล้ววะ เฮียบอทกูยิงรัวๆเลยสัตว์เฮ้ยยิงโดนได้เหรอวะ ที่แบบแปลกนะไอ้สัตว์ใครไม่ได้เชอรี่บนฝั่งนั้นมานะมานะซีอะ นั่งวอลสองชั้นเลยเฮีย
อืม
ไม่วะแต่ไม่รู้
อุ้ย มันมาเอมันมาเอ
เออ
ฝั่งนู้นโลมากโลสองอะ
Spike planted.
เฮ้ย เชี่ยวะน่ะ
อืม เจอตัวแล้ว เฮ้ย
Last player standing.
โอ้โหเชี่ยแม่งเข้าหัวไอ้สัตว์โอ้โหแม่ง เยี่ยมพี่ชาย
หึ เอ๊ะ มี วันบีวันบี ใช่ป่าวะ
เข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ยังวะ
Spike down A.
Spike spotted A. Reloading.
อุ้ยอุ้ยเฮีย
เฮ้ยใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็น
One enemy remaining.
จัดแม่
ไป
ไอ้ซ่า
โอ้ยช็อปช็อปช็อป
เฮ้ยเหี้ย นี่ก่อนเอาไปควงดูดิ ไอ้ก่อนอยู่ไหนวะ
นะ
เอาไปควงดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะเย็ดโด้เฮีย
ลองควงเลยลองควงเลยควงดิควงดิ มีเสียงเลยนะ
มันควงไง กดอะไรอ่ะ
กด W วะ
กด
วายเลย
กด Y กด Y
เออกดไว้
เฮ้ยมีเพลงด้วยเหรอ
เออ
เฮียเพลงเหมือนเฟรดดี้ฟัตแบร์เลยเฮีย
มันมีอยู่ประมาณสามสี่เพลงมั้งไอ้เหี้ย มีอยู่สามสี่เพลง
เดี๋ยวเพลงเฟรดดี้ฟัตแบร์เลยเฮีย
เออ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 
ป่วยแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยเสร็จ
Three suppressed.
เจ็ดแม่
ไอจะไปรู้มันอาจจะ rotate ก็ได้
บีบีบี
หึ
อุ้ยเฮีย
Cypher C สุ่มเลยเนาะ กลัวมันเข้ากาลาดมากเลยอะ
เนี่ยสว่าอยู่กับ สว่าวินโดว์ สว่าวินโดว์ ที่หลักของแม่งคือฮาร์เบอร์ มันโลแล้วเข้ามานี่ได้ หึ
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
Thirty seconds left.
กูกูดูตรงเองนะครับมึงไปเลย
โอเค
มามามาปะ กูกูไปไกลไพ่
Spike planted.
กูไปทางนั้นก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสัตว์ตก
Your fault.
Help me bro
กูบังให้กูบังให้
Spotted C.
โอเค
มัว
โอ้ย
ไอ้สัตว์
ลงมาลงมาจะตายแล้วไอ้เหี้ย
สวย
สวย
ไม่ตายเฮีย ชื่อ uncle แบกอะเฮียจีซัง
เอมีนะ
วิน บีก็มีหนึ่ง
ขวากูมีอยู่ สองตัว ระวังบีนะเดินอยู่แถวเนี้ยขวากูเนี่ย
โอเค
เดินกลับไปละ เฮ้ย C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  มีคนเข้า C
สี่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  อ้าวเฮีย ไม่โดนด้วยกู ไอ้พวกที่นี่ติดสโลว์นะ ไอ้สัตว์
One enemy remaining. Spike down A.
อืม ไอสัตว์กูติด
ออกไม่ได้ ไอ้เหี้ย
เย้
Ten seconds left.
โอ้ย โลมากสามสิบ
ทันเหรอวะ
อาจารย์
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
เจ็ดเค
เชียจีซังแบกจัดอ๋อ
เฮ้ย พีคเลยเหรอ โอเมนใจมึงได้จัดเลย
เชี่ยโอเมนมึงใจเย็นดีเฮียไอ้สัตว์ ที่ทำทรงแล้วแม่งก็ตายไอ้เนี่ย
เอว่ะ
เฮ้ยเอาไหน โอ้โห
จีซังโคตรเอาอ่ะ
Spike planted.
อ้าว
เฮ้ยแพนแพนแพนเอแพนเอแพนเอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
Oh yeah! Monster on the loose!
เฮ้ย หึ
อะไรวะ
One enemy remaining.
อ๋อเฮียเล่นแม่งเลยสัตว์ let's go let's go
โอ้ย
เหี้ย
อืม
Defenders win.
For a debrief.
ไอ้เหี้ยจี จีจีจีเก็ตฟักไอ้เหี้ยเอ้ย
Turret out. Anyone?
ไอ้เหี้ย